ดีครับปกชิปปักแปรนะครับ ผมก็นะ กี่ลงเอาดูแล้วเหรอบ่ โอ้คือปุ่มใส่ปุ่มใส่แต่ว่าดำหน้าแม่เดี๋ยวมัดหนึ่งคือปุ่มใส่ปุ่มใส่เลยเฮ้ย มันเปลืองกล้าเพิ่น โตนั่นแล้วลงไปข้าวเดียวนึงแม่ เฮ้ยมันค่อยงามท่านตาดิ โอ้บ่ได้เบิ้ลมัดบ่ มันค่อยงามท่านตาดิ
ไปลองมึงซื้อแล้วบ่ไหว
เบิ่งเฮาดำนะพุ่นน่ะทั้งพุ่นน่ะงามท่านตาคือหยังนี่
มนนะครับ ครั้งแรกนะครับในชีวิตนะครับผม
โอ้นี่ครับสาวๆแต่งชุดมาดำนานะครับ ไปลงดำนาผู้สาว นี่แหละชุดนี้แหละถูกต้องแล้ว ไปน้องวิวไปพุ่นเออชุดนี้ละ
ข่อยลงแล้วเมื่อเช้านี้
บอเอาชุดนี้ลงดำนาเบิง
มันสิ
ดำยังไงให้โลกจำเอาชุดนี้แหละชุดดำนา
พี่มนต์ลงแล้ว
บออยากได้ชุดนี้ลงดำนาให้เบิงไงนะ เร็วน้องวิวไป เอาชุดนี้ละ
เอาอาจารย์สิให้หยังข่อยเอา
เว้ยไปให้5 บาทไป
บ่พ่อบ่พ่อ
บ่พ่อหา
บ่พอค่าคายเลย
เอาเบิร์ดในที่5 บาทเอาเบิร์ดเนี่ยเบิร์ดตัวเอา ไปจ้างลงดำหน้า
หน่อยก็
เอา ลงไปดำกันสองสามต้นกันเลยไปให้น้องวิวไป
เอาสุดดีนะ
บ่จะน้องวิวบ่ต้องห่วงเฮาบ่ได้ซักเสื้อผ้าเอง
บ่เอาหลาย
เออผู้ข้างหลังผุนซัก
เอา คนติดตามเพิ่มเนาะให้ถึงหมื่น
โอเคโอเค ถ้าใส่สุดนี่ลงดำหน้าได้ถึงหมื่นแน่นอน เอาเร็ว
เอาแล้วมีชุดเปลี่ยนไหม มีชุดเปลี่ยนไหม
มี
ให้ถึง10,000 sub นะ
เอาเร็วๆเอาเดี๋ยวชุดนี้จะลงดำนาให้ดูนะครับผมดำยังไงให้โลกจำเบิ้งชุดดำนาผู้สาวนวดเนอะ
อาชีพ
ตัวต้องมาจับภาพนี้ชุดดำนาคนเสือลงดำนานี่นะ
โอ้ยเสียดาย
สร้างมา
เอาอีหลีเอา นี่ครับผมแลกกับ10,000วิวนะครับผมน้องวิวเอ้ย10,000 sub นะครับน้องวิวนะครับช่วยดันดันหน่อยนะครับ เอาสุดนี่ครับแลกด้วย10,000วิวครับเอ้ย10,000 sub ครับผม สงสัยจะได้10,000วิวครับผม เอาไปน้องวิวเอาสุดนี่แหละครับผม
วันสุดดำหน้าได้บาทอันนี้
วิว วิวต้องเชื่อมั่นอย่างหนึ่งว่า เราไม่ได้ซักผ้า
เราไม่ได้ซักผ้า
เออ เราต้องท่องไว้ว่าเราไม่ได้ซักผ้า โอ้โหเอาจริงครับผม เอาจริงครับ
10,000 sub นะพี่ชิ
เอา10,000 sub ครับผม10,000 sub นะครับผม ฝากกดติดตาม
ใช่ไหมพี่ชิด
ฝากกดติดตามน้องวิวนะครับ วิวกกอกมาหรือวิว family
วิวกกอก
เอาวิวกกอกนะครับ ฝากกดติดตามเพื่อนได้ด้วยครับพูดนะครับ ลงทุนขนาดครับสุดดำหน้าครับโอ้
ชิดลงทายเลยบ่
โอ้ยเดี๋ยวสิลงไปทาย เดี๋ยวสิลงน้ำไปทายเลย
ก็จะตามไปนะครับผมเหยียบก้าเขาเจ้าลูกโอ้ย
หมอหมอไอคลิปนี้มันต้องได้10,000วิวครับผม
โอ้ยพี่เด้ไม่เด้
ไม่ได้ครับ คลิปนี้เรา นี่ชุดดำนาครับ เอาชุดดำนาเอาบัดนี้เอาข่อยกะสิลงน้ำมาทายเจ้ากล้า เจ้ากล้าใส่ชุดนี้ดำนาข่อยกะสิกล้าทายคือกันละเอา เอา เอา เอายอดวิวนะครับ เอา
เอานี่มองมัน
เอา เอา วิวต้องจำไว้เสมอวิวไม่ได้ซักผ้า
ค่ะ ไม่ได้
คนข้างหลังโน่นมันซัก
อ้าว
เอา
มา
เอาครับผมเอานี่ครับผมเอา
นี่นะครับ
โอ้
ชุดดำนานะครับผมโอ้ยเอา โอ้เอา
ข่อยอุตส่าห์ว่า ข่อยซื้อสุดมาเปลี่ยนดำแล้ว
โอ้กาดำอีหลีเว้ยโอ้เอาครับผมนะครับอย่าลืมนะครับวิวกกอกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องไงด้วยครับผมนี่ครับให้ครบ10,000 sub นะครับผมนะเอานะครับผม ไม่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ซัก คนนี้ซัก
อ้าวงานเข้าผมแล้วใช่ไหม
นะเราต้องซักนะ
ได้ครับไม่เป็นไรครับ
นี่ลงทุนนะครับนี่คนนี้ซักครับผม
รุ่นไปน้ำกันครับ
<laughs> เอารุ่นไปน้ำกันครับผมโอ้สุดนี่นะครับรุ่นว่าสิไงหลังย่ำไหน <laughs> เอา
โอ้
อ่า
โอ้ยนี่นะครับดำยังไงให้โลกจำนะครับเบิ้งสุดดำหน้าครับผม
ดำให้โลกจำ
โอ้สุดยอดครับผม <laughs> เอาอีหลีเว้ย เอาครับผม
เอาอีหลี
แลกกับ10,000 sub นะครับผมฝากด้วยนะครับผมน้องวิวนะครับวิวกกอกนะครับ10,000 sub ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
8,900ครับ
อุ้ยอีกนิดเดียวครับผมเอาดันน้องวิวด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมใช้ซอกคอไม่ได้ครับผมต้องปล่อยให้คนนี้ไซครับ
ไอ้บอกไป
อ่ะโอเคนะครับผมนี่ครับโอ้ยสุดดำหน้า
งามบ่งามบ่
งามครับผม
กล้าเป็นบ่
อันสุดครับ
มันสิบ่งามนี่แหละต่อไปนี่ล่ะ
ครับผมอ่ะจำไว้ท่องไว้เราไม่ได้ซักเราไม่ได้ซักนะครับผมเนาะ
เอามัดหนึ่งเนาะพี่ชินเนาะ
เอามัดหนึ่งมัดหนึ่งมัดหนึ่ง
มัดหนึ่งมัดหนึ่ง
นะมัดหนึ่งกับ10,000วิว10,000 sub ฮะโอ้ ข่อยเปื้อนแล้วบ่ต้องห่วง ข่อยกับบ่ได้ซักคือกันข่อยจ้างเขาเจ้าซัก นะครับผมก็นี่ครับผมโอ้ยสุดดำหน้าครับผมดำยังไงให้โลกจำ
ทำแน่นอน
โอ้ โอ้ครับผมเอา
เอาจริงเด้
ฮะ
เอาจริงเด้นี่
เอาจริงครับผม10,000 sub นะครับ10,000 sub นะครับฝากกดติดตามน้องวิวนี่ด้วยครับผู้ใดเบิ่งคลิปนี้นะครับผมฝากกดติดตามวิวกกอกนะครับผมเนาะเอามาเนี่ยตำบักหุ่งกับตำบักหุ่งกับเป็นครับดำหน้ากับเป็นครับผมลูกไม่ใช่ด่านะครับผม <laughs>
เปลี่ยนเบิร์ดค่ะ
โอ้ครับผมนะแต่เสียใจนะครับผมคันอันเพิ่นบ่มีแฟนครับผม
แม่ค่ะว่ามีแฟนค่ะ
ครับผมสามีไม่มีดิ
ยังโสดยังโสด
โอ้ยังโสดนะครับผม
อ้าว
เอา
รุ่น
เร็วเร็วเร็ว สุดยอดครับผม เร็วเร็วมันสิเบิดมัดง่ายบ่อาจจะครบ8 นาทีเลย โอ้นะครับสำหรับทุกคนนี้ก็นะครับก้มหน้าก้มตาครับฝากให้กำลังใจทุกคนนะครับผมลุงเสือป้าสานะครับผมนายโพธินะครับผม โอ้อัน โจ้ยกจอกโอ้โจ้อันโจ้จำปาดงไป โจ้จำปาดงไปตอนนี้
โจ้ family จำปาดง
โอ้โจ้ family จำปาดงแม่มันนี่ โอ้ นะครับผม อันนั้นอีหยังก่อน ซ่องอีหยังก่อน อันหลังอ่ะ โอ้ ถุงทองว่าซั่น เอาซ่องถุงทองนะครับผม นะครับ อันใส่เนี่ย บ่ต้องให้หัวมันละเนาะ ขี่รถไปอันตีขี้ตมเนาะ นะ ขี่รถไปตีขี้ตม เอาขึ้นให้ได้อยู่แหมพุ่นนะ พูน
เป็นไงครับ
เอาลงมา ลงมา ลงมา เบิ่งเขาเจ้า เบิ่งเขาเจ้าดู เขาเจ้าเสียสละขนาดใด เบิ่งชุดดำนาเขาเจ้า อันพวกเจ้าเฮ็ดหยังอยู่พุ่นน่ะ เบิ่งครับ <laughs> โอ้ สุดยอดครับผม
โอ้ย มันไงคักเนาะ ไป
เดี๋ยวอ้ายสิบอกวิธี ปุ่มใส่ ปุ่มใส่โลด
จานเขียวบ่
ให้มันงามนำก้นครับ เอาปุ่มใส่ ปุ่มใส่ เมื่อกี้อ้ายดำมัดหนึ่งเนี่ย ห้วย ใส่เวลาบ่ถึง 8 นาทีเด้ เออ <laughs> โอ้ ผู้มันตอบดิ เจ้าจำได้บ่ปีที่แล้วอ่ะ ข่อยดำนี่งามนำก้นเลย <laughs> ข่อยปุ่มใส่ ปุ่มใส่หมดแล้ว คราวเดียวเบิดมัด
บ่ต้องใส่ปุ๋ยก็เขียว
แม่น ว่าแต่ดำปุ๊บนี่งามเลย โอ้โห สุดยอดครับผม ดูนะครับ ชุดดำนานี้หาไม่ได้อีกแล้วนะครับผม แต่น้องเขาบอกว่า อ๋อ ไม่ได้ซักครับ <laughs> ไม่ได้ซักเองครับ เออ นะครับผมเนาะ ครับผมก็อย่าลืมนะครับผม ฝากกดติดตามน้องวิวด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เพิ่นเด้อครับผมเนาะ นี่แหละครับชุดดำนาเพิ่นครับผมเนาะ โอ้ สุดยอดครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งทางพุ่นกันบัดนี้ <laughs> เอาพอยังดิ พอยังดิ <laughs> โอ๊ย มีการพอยังมาแล้วนะ อายพอยัง พอไป
6 นาที
โอ้ พอตั้งแต่ 6 นาที ของอ้ายคือได้ 8 แล้วนะ <laughs> โอเคครับผม ฝากกดติดตามน้องวิวกกอกด้วยนะครับผม ลงทุนมากครับผมสำหรับ
ลงทุนค่ะ
10,000 ซับนะครับผม ฝากกดติดตามให้น้องก็ได้ ให้กำลังใจน้องเลยด้วยครับผมเนาะ นะครับ เราก็เป็นทีมยูทูบเบอร์สายลุงพลนะครับผม ทำอะไรทำด้วยกันนะครับผม ทำอะไรทุ่มเทมากครับ ดูแต่ชุดทำดำนาเลยครับผมเนาะ เบิ่งแต่ชุดดำนาเบิ่งดอกครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้เด้อครับผม สวัสดีครับ